สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปประมวลนะครับในการเล่นแข่งนั่นเอง อันนี้คือเป็นแมตช์แข่งกับต่างประเทศนะครับ แล้วก็ติดปัญหาตรงระหว่างเล่นเนี่ยผมทำการแชร์จอด้วย ดังนั้นเกมแรกผมไม่ได้แชร์เลยอัดคลิปมาให้ได้ แต่ อาแมตช์อื่นไม่ได้ไม่ได้อัดจอมาให้นะครับ เพราะเนื่องจากว่า ระหว่างแชร์หน้าจอใน Discord อ่ะมันอัดหน้าจอไม่ได้นะครับ ดังนั้นก็เลยมีแค่ เกมเดียวนะครับ แต่ว่าแข่งในรอบหน้าก็คือสัปดาห์หน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอา อ่าแข่งมาให้ดูแล้วกันเนาะ เพราะว่าไม่ไม่ได้เตรียมการเอาไว้ เออ อันนี้ต้องขอโทษด้วย เอาล่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาคุยถึงการแข่งกันบ้างนะ อันนี้เป็นเกมแรกซึ่งผมไม่ได้ อ่าแชร์จอ Discord นะครับ ดังนั้นก็เลยอัดมาให้ดูได้ และตัวที่ผมเล่นคือโซโลที่เห็นอยู่ตอนนี้เลย ส่วนกฎกติกานะครับจะเป็นดังนี้นะ ก็คือ อ่า อี เอ็กซ์ หนึ่งตัว แล้วก็ตัว Legend หนึ่งตัว และเกมนี้ผมได้เล่นเป็นตัวโซโลนะครับ อย่างอย่างที่เห็นเลยครับ ก็เล่นอยู่ประมาณนี้แหละ ก็เล่นบู๊ไปแล้วก็กันธงไปด้วยเนี่ย อย่างเงี้ยก็เดี๋ยวไปธงกลางเพื่อกัน เพราะว่า เทอร์โบกันไม่อยู่นะฮะ เนี่ยก็ลงไปช่วย แต่ว่าเดี๋ยวธง B ก็น่าจะโดนนะแต่ว่าเพื่อนเราก็ดึงธงนั้นได้อะไรเงี้ยคือ เกมมันจะนัวๆหน่อยนะครับ และอาจจะไม่มีเสียงตอนพูดคุย เพราะว่าผมผมไม่กล้าพูดไปด้วยเล่นไปด้วยตอนแข่งผมกลัวเสียสมาธินะฮะ อันนี้ต้องขอขอโทษด้วยแล้วกันเนาะ อ่ะโอเคเนี่ยการเล่นก็เป็นประมาณนี้เอามาให้ดูเฉยๆดีกว่านะ และเดี๋ยว หลังจากดูอันนี้เสร็จปั๊บก็เดี๋ยวไปดูสกอร์นะฮะว่า หนึ่งถึงห้า เกมเป็นยังไงอ่ะแต่เดี๋ยวผมบอกก่อนนะว่า สอง เกมแรกแพ้ นะครับ สาม เกมหลังชนะ เพราะเนื่องจากว่า สอง เกมแรกเรายังไม่รู้ว่าอีกฝ่ายเล่นตัวอะไรบ้าง line up เป็นแบบไหนเลยเอาตัวละครมาดักทางไม่ได้นะครับ แต่หลังจากเล่นไปสองเกมแล้วก็เริ่มดักได้แล้วก็บอกทีมว่าเออต้องเล่นตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะ จากนั้นก็ชนะได้อ่ะเป็นประมาณนี้แล้วกัน อันนี้คือสรุปแล้วนะเออแต่เดี๋ยวที่เหลือเป็นการเล่นให้ดูยังไงก็ขอโทษนะ คือดันไม่ได้เอาจอให้ดูก็เลยอย่างที่เห็นนี่แหละ ส่วนอีกทีมถือว่าป่วนนะครับ แล้วก็ชื่อเรือว่า X-World นะครับ X-World นะ ก็อย่างที่บอกนะครับว่านี้เล่นกับต่างชาตินะครับ ดังนั้นทีมไทยน่าจะมีแค่เรือผมเรือเดียวนะ ส่วนเรืออื่นที่ไม่ลงเหตุผลคิดว่า น่าจะไม่ทราบว่ามีแข่งมากกว่า อย่างเรือจักรพรรดิอะไรเงี้ยผมว่าถ้าทราบก็คงแข่งด้วยเหมือนกัน อ่ะโอเค เดี๋ยวจะจบเกมละก็อาจจะยังไม่ได้บอกตัวเกมมากนะว่าเล่นอะไรยังไงนะครับ เพราะว่าชนะหรือแพ้มันอยู่ที่ที่ตัวละครเนาะ อย่างเกมแรกอะดักทางมาไม่ดี ดังนั้นก็เลย หาตัวแก้ไม่ได้ เออ มันมันเป็นแบบนั้นนะครับ แต่ไอ เกมที่เหลือเนี่ยเริ่มดักทางได้แล้วไง นั่นแหละก็เลยชนะได้ ส่วนทีมนี้ถือว่าตึงนะ ผมว่าตึงตึงโอเคเลยแหละ ตึงเลยล่ะ เออ ต้องพูดว่าตึงตึงเลยดีกว่า ปึ๊บ อ่ะเดี๋ยว skill สองปรับแล้วก็ ปล่อยโอเคแต่ฆ่าไม่ได้ เพราะว่าโดน เนี่ยจบเกมแรกแพ้อย่างอย่างที่ผมบอกนี่แหละ แต่มันแต่มันไม่ได้แพ้ขาดอะผมแบบดึงธงกันไปกันมาเนี่ยเออประมาณนี้ครับ อ่ะถือว่าจบเกมเป็นการประมวลผลให้ดูแล้วกันเนาะเอาเป็นประมาณนี้มาเดี๋ยวคุยกันต่อครับ สำหรับเกมแรกนะครับก็คือแพ้อย่างที่เห็นเลยเนาะส่วนเกมก็เป็นดังนี้นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวต้องคุยก่อนนะว่าทีมผมเนี่ยมีผมก็คือคนแรกส่วนคนที่สองคือดัสตี้ก็คือเป็นคนต่างชาตินะครับดังนั้นการเล่นก็อาจจะพูดอังกฤษบ้างไทยบ้างเนาะโอเคอันนั้นช่างมัน ต่อมาคุณอันนี้คือเอาง่ายคืออยู่ในเรือเราอะแหละเออก็ ผัดกันลงอ่าอันนี้เกมแรกแพ้เดี๋ยวบอกเหตุผลก่อนนะที่แพ้เนี่ยเพราะว่าตัวละครเราอะไม่มีสายวิ่งสังเกตไหมทีมผมไม่มีวิ่งเลยเห็นป่ะผมเลือกหมัดมาคู่เพราะว่ากฎกติกา อี เอ็กซ์ หนึ่ง Legend หนึ่ง อ่าส่วนดัสตี้เนี่ยเขาเลือกมาฮาคุบะก็คือเป็นสายวิ่งและมีแค่ตัวเดียวส่วนคุณนัวล่างสุดเนี่ย แทบจะไม่ได้แตะ อ่าไคโดเลยจริงๆไคโดต้องแตะเป็นตัวแรกแล้วค่อยไปป่วนถูกไหมอ่าส่วนคนที่สามคุณซาวถาก็คือเล่นแต่ บิ๊กมัมเท่านั้นอย่างก็อย่างที่ผมบอกอ่ะคือพอเลือกพอคุณนัวเลือกเทโบก็ดันไม่ดันไม่ไม่ไม่ได้เลือกไคโดถูกป่ะอ่ะแต่พอคุณ ดัสตี้เล่นฮาคุบะตายเลือกไคโดแล้วไคโดตายไหมล่ะไม่มีเลยเห็นว่าสุดท้ายมันไม่มีใครดึงธงเลยเอาง่ายคือไม่มีใครป่วน กันอย่างเดียวมันก็ไม่ไหวส่วนโซโลแนวแนวผมก็คือแนวกันธงแนวฆ่าและกันธงแต่ดึงธงไม่ทัน เออมันเป็นดังนี้ดังนั้นเกมแรกก็เลยแพ้อย่างที่เห็นนะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเกมสองกันบ้าง สำหรับเกมที่สองนะครับดัสตี้ได้ที่หนึ่งเพราะบู๊แหลกเลยส่วนตัวผมไม่ได้ลงนะฮะเนี่ยแล้วก็มีแอดชินมีแอดซิกเล่นแล้วก็คุณไวเบียดเล่นด้วยชื่อว่านิวนิวเกตเนาะก็จริงๆก็คือเอ็ดเวิร์ดนะครับก็อยู่ในเรือนี่แหละเล่นเล่นตอนแข่งมาด้วยกัน อ่าส่วนเกมนี้ที่แพ้เหมือนเกมแรกเลยครับเห็นอะไรไหมทีมไม่มีวิ่งเลย ชัดเจนนะ ชัดมากนะเห็นนะเออทีมมีวิ่งแค่ดัสตี้คนเดียวเท่านั้นและคนคนเดียวอ่ะฮาคุบะมันไม่ใช่สายวิ่งที่แบบป่วนดึงธงฮาคุบะมันเป็นสายวิ่งที่ฆ่าครับมันคือสายหมัด เออฮาคุบะมันคือสายหมัดย้ำก่อนนะมันคือสายหมัดที่ดึงธงเร็วหมายความว่าถ้าใครจะเล่นฮาคุบะเน้นโจมตีสี่เกาะสามเลือดสองก็ได้นะฮะอันนี้คือตัวฮาคุบะนะถือว่าบอกชัดเจนเกมที่สองกับเกมแรกเหมือนกัน นะครับเป๊ะเลยไม่มีสายวิ่งไม่มีคนป่วนและอีกฝ่ายดูดิมีไคโดมีคิงแค่วิ่งสองตัวนี้ก็เอาไม่อยู่แล้วเพราะว่าบิ๊กมัม อย่างบิ๊กมัมเจอไคโดอ่ะบางครั้งก็อยู่บางครั้งก็ไม่อยู่แต่ถึงฆ่าได้ก็โดนตัดเลือดอีกใช่ไหมอย่างตัวอื่นๆล่ะอย่างตัวแคคเกอร์ฆ่าบิ๊กมัมได้แต่ว่าถามว่าไปฆ่าคิงกับไคโดได้ไหม แคคเกอร์ฆ่าไม่ได้ครับส่วนแชงก็ตามไล่ฆ่าคิงกับไคโดก็ลำบากอยู่แล้วดังนั้นก็เลยสู้ไม่ได้อย่างที่เห็นนะอันนี้คือเกมที่สองนะและส่วนอันนี้นะครับเป็นสกอร์อันที่สามและอาจจะอาจจะมีคนงงเลยเฮ้ยทำไมรอบนี้แอชชินฆ่าได้แปดตัวเลยวะคืออย่างนี้ครับคือการแข่งเนี่ยมันสามในห้าถูกป่ะทีเนี้ยไอ้สองเกมแรกเราแพ้ไปละแต่ผมอะรู้ลายแล้วพอพอผมรู้ว่าอีกฝ่ายเล่นตัวไหนอะดังนั้นผมเลยเลือกตัวละครมาดักทาง เคลียร์ไหมเออหมายความว่าเกมนี้ชนะหรือแพ้อยู่ที่ตัวละครดักทางครับเช่นอย่างบางเกมเปิดเกมมาคือรู้เลยอะว่าใครแพ้ใครชนะมันรู้ได้ตั้งแต่เปิดเลยครับทีนี้เกมนี้พอผมจับไต่ได้แล้วสิ่งที่ผมทำผมก็เลยบอกทีมว่าเอออย่างดัสตี้คือเอาง่ายทีมเราขาดคิงและดัสตี้เนี่ยคิงเวลแค่เก้าสิบถ้าจำไม่ผิดนะเวลเวลยังไม่ร้อยเลยจริงๆอยากให้ฟิมมี่ทีมเราลงเพราะว่าคิงเวลร้อยโอเคอันนั้นอันนั้นช่างมันแต่ทีนี้พอผมรู้ปั๊บสิ่งที่ทำนะครับคืออยากให้คุณซาคุณซาโบทาเนี่ยคือเล่นตัวบิ๊กมัมไปเลยตัวเดียว ตายไม่ต้องเลือกเปลอสเห็นไหมเออก็คือให้เลือกแต่ตัวเดียวเลยบิ๊กมัมอย่างแอชชินนะครับให้เล่นแต่แชงแชงมีหน้าที่ในการฆ่าสายวิ่งอ่ะทีนี้เรามาดูสายวิ่งของอีกฝ่ายมีใครบ้างนะครับแชงทำการไล่ล่านะครับโอเด้งคิงและมอลโก้กับไคโดคือถึงแม้ว่ามาเรียกไงดีแชงเนี่ยมันเป็นสายหมัดที่กันสายวิ่งได้ดีที่สุดส่วนตัวผมมองงั้นเพราะว่ามันว้าไปฆ่าได้คือให้เล็งให้เล็งแต่วิ่งเลยอะ ถึงแม้ว่าฮาคิหายแต่มันก็ช่วยได้เยอะ นะครับเรียกง่ายๆว่าช่วยได้เยอะคือแชงมันเป็นตัวเดียวที่ผมว่าเป็นสายหมัดตัวเดียวที่กันสายวิ่งได้ดีที่สุดอะและอีกตัวหนึ่งที่ได้ก็คือดัสตี้เล่นตัวกิวกิวเนี่ยบางคนอาจจะจำภาพไม่ได้เนาะก็คือถ้าใครทำการดึงธงอยู่หลังจากกิวตีหนึ่งทีจะเป็นทองโดยทันทีหมายความว่าทีมผมอะ มีดัสตี้ที่คอยเล่นคิงถ้าถ้าเล่นคิงปวดนะแต่คิงตายอยู่แล้วพอหลังจากตายปุ๊บคือคิงมีหน้าที่เอาธงกลางอะหลังได้ธงกลางเสร็จคือให้เล่นกิวเลยพอเล่นกิวเสร็จปั๊บทำการกันธงไปเลยซึ่งมันกันธงได้ดีกว่าโซโลได้ซ้ำถ้าใครดึงธงอยู่ตีหนึ่งทีติดทองหลังติดทองคือตายแน่นอนนะครับอันนี้คือให้ดัสตี้เล่นเล่นคือแนวนี้คือได้เลยและส่วนแอชชินก็คือไล่ฆ่าแต่สายวิ่งเท่านั้นไม่ต้องทำอย่างอื่นส่วนคุณซาโบทาดเล่นแต่บิ๊กมัมและกันธงเท่านั้นส่วนผมไคโดคือป่วนเท่านั้นอ่ะทีนี้ลองมาดูที่สกอร์เห็นป่ะผมดึงธงไปห้าแอชชินฆ่าไปแปดถามว่าอีกฝ่ายเล่นออกไหมเอาง่ายๆเกมนี้คือชนะขาด คือชนะเลยนะครับอันนี้คือเกมที่สามนะส่วนของสกอร์ไปดูเกมที่สี่ต่อ สำหรับเกมที่สี่นะครับเห็นไหมสกอร์คล้ายๆกับเกมที่สามไปเลยสังเกตอะไรไหมเห็นป่ะคุณซาบะถาเนี่ยได้แอดแอดชินที่หนึ่งผมสอง สาม สี่ทุกอย่างเหมือนเดิมครับไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยเหตุผลเพราะว่าอีกฝ่ายเขาไม่ได้เปลี่ยน line up ครับคือเขาเปลี่ยนจากโซโลอ่ะเป็นอุซอปเห็นไหมแต่อุซอปถามว่า patch เนี้ยทำอะไรใครได้ได้บ้างไหมครับอย่างเกมเนี้ยที่ผมเจอเนี่ยหลักๆผมก็จะทำถ้าผมเจออุซอปนะผมจะทำคือเกมเนี้ยส่วนใหญ่ผมเจออุซอปตลอดแหละเพราะว่าผมไล่เออผมไล่อุซอปไล่ของผมก็คือตัดเลือดครับตัดเลือดทีเดียวสามชีวิตจะไม่มีเลยเคลียร์ป่ะเออดังนั้นเกมนี้ก็เลยเอาง่ายๆว่าง่ายกว่าเกมที่แล้วอีกเยอะเลยเออแต่การเล่นทุกอย่างเหมือนกันเอออันนี้เป็นคำอธิบายนะจะได้เห็นภาพนะโอเคเดี๋ยวไปเกมที่ห้าเลยนะเพราะเกมสามกับสี่มันเหมือนกัน ส่วนเกมที่ห้าดัสตี้ได้ที่หนึ่งไปเลยคืออย่างนี้ก่อนครับผมอยากให้เขาเข้าใจก่อนคือว่าอีกฝ่ายเขาก็ไม่เปลี่ยน line up เห็นปะเกมสี่กับเกมห้าเลือกตัวละครเดียวกันเลยปัญหาเป็นดังนี้นะครับคืออันนี้ผมบอกจุดที่ชนะเลยนะอย่างแรกคือตัวละครเราอ่ะชนะอีกฝ่าย อย่างที่สองอีกฝ่ายอย่างตัวบิ๊กมัมตายอ่ะดันเลือกคิดมา และประเด็นคือคิดสู้ไคโดผมได้ไหม ไม่ได้ครับและและสไตล์ผมอะทุกคนก็น่าจะรู้ใช่ป่ะถ้าใครเดินผ่านธงผมผมดักตีหัวเลย ผมเล่นสไตล์นั้นครับก็คือใครวิ่งผ่านแม่งกูตีหัวหมดอะมันตายครับมันไม่รอดดังนั้นไอ้สามเกมสุดท้ายเลยชนะแต่ทีนี้ผมที่มาประมวลผลมันไม่ได้เกี่ยวกับชนะหรือแพ้นะเออจุดประสงค์ต้องการที่จะบอกว่าเฮ้ยการเล่นอะ line up มันเป็นแบบนี้ต้องเลือกตัวละครมากันนะดังนั้นมันเลยหมายความว่าไอ้เกมหนึ่งเกมสองอ่ะผมไม่รู้ line up อีกฝ่าย แล้วก็ใจใจผมอ่ะอยากให้คนในเรือลงครบทุกคนแต่ประเด็นคือทำอย่างนั้นน่ะ ถ้ายังฝืนทำต่อมันแพ้ผมเลยต้องบังคับทีมว่าเออกูอยากได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าผมก็บังคับไปเลยว่าใครมีตัวไหนเลือกตัวนั้นมาไม่งั้นแพ้พอผมรู้เสร็จปั๊บเกมสามชนะเกมสี่ชนะ เอาล่ะทีนี้มาเกมที่ห้ามันเป็นตัวตัดสินคือผมมาโคตรลุ้นเลยที่ว่าถ้าตอนที่เข้าเกมมาอีกฝ่ายเลือกลูฟี่ ผมโคตรกลัวนะครับสมมุติถ้าเขาเปลี่ยนจากโซโลมาเป็นลูฟี่เกมแพ้นะครับ บอกเลยบางคนอาจจะงงเดี๋ยวลูฟี่มันขนาดนั้นเลยเหรอวะคือผมอยากให้เข้าใจภาพก่อนลูฟี่ คือประเด็นหลักของทีมผมเนี่ยบิ๊กมัมมากันกันธงใช่ป่ะแล้วบิ๊กมัมอ่ะแพ้ตรงไหนหนักที่สุด คือมันไม่เรียกแพ้มันอยู่มันอยู่ที่จังหวะเนาะแต่ว่ามันพลาดได้ พลาดสมมุติถ้าบิ๊กมัมพลาดแล้วโดนโซโลตีตายไหมไม่ตายพลาดโดนแชงตีตายไหมไม่ตายแต่ถ้าพลาดโดนลูฟี่ทีเดียวนอนใช่ไหม ถูกต้องครับแต่ว่าทีนี้อ้าวฟี่มันแพ้แชงแอดชินนี่ประเด็นคือว่าถ้าแอดชินไปตามแต่ไปตามแต่ฟี่อ่ะหมายความว่าสายวิ่งอีกฝ่ายจะเป็นตัวฟรี และเขาก็จะทำการป่วนเราแบบป่วนเลยเห็นป่ะนี่แหละผมเลยกลัวแต่ยังโชคดีที่อีกฝ่ายเขาไม่เปลี่ยนพอเขาไม่เปลี่ยนหมายความว่าถึงเล่นอีกห้าเกมก็แพ้ห้าเกมครับถ้าไม่เปลี่ยนนะเออนี่แหละก็เลยจุดเป็นจุดประสงค์ที่ต้องการจะบอกว่าเฮ้ยการเล่นเกมนี้คุณต้องดู line up ของตัวละครอีกฝ่ายแต่ที่ดีที่สุดคือเรือ ที เอ็ม ครับคือผมต้องยกตัวอย่าง ที เอ็ม คือ line up แต่ละเกมเขาไม่เหมือนกันพอไม่เหมือนกันเนี่ยผมดักทางเขาไม่ได้พอผมดักทางไม่ได้คือกูแพ้แม่งทุกเกมเลยอย่างก่อนหน้านี้ผมไลฟ์กับเรือ ที เอ็ม อะครับเจ็ดศูนย์น่ะ เออคือคือเล่นกันเจ็ดก่อนใครเจ็ดก่อนคือชนะคือชนะคือแบบ เจ็ดหนึ่ง คือผมไม่อยากชนะไอ้หนึ่งเกมนั้นผมไม่อยากนับเพราะว่า อีทีม ที เอ็ม เขาไม่ได้เอาจริงอ่ะเออต้องพูดงี้ผมเลยผมเลยไม่อยากนะคือเลือกเลือกแต่ตัว legend ตัวสี่ดาวมาเล่นอ่ะผมเลยไม่อยากนับเออดังนั้นผมก็เลยต้องการจะบอกว่าทีมที่ดีที่สุดคือต้องมีหลายหลายหลายลายในการเล่นคือเหมือนยกตัวอย่างเรือ ที เอ็ม ดังนั้นเรือ ที เอ็ม เลยชนะตลอดเวลาพอเล่นไม่ซ้ำกันเลย นั่นเองนะครับอ่ะส่วนต่อมาก็จะเป็นในส่วนของสกอร์นะครับ สำหรับสกอร์นะครับก็คือเรือโคปี้นะครับอันนี้ผมไม่รู้ว่าพูดถูกหรือถูก <laughs> พูดถูกหรือเปล่านะชื่อเรือโคโคปี้นะฮะชื่อ อาร์ เอ ดี ผมไม่กล้าเรียกผมกลัวเรียกผิดได้ เอ็ม วี พี ไปสามเกมเลยคือคนเดียวได้ เอ็ม วี พี ทุกเกมนะครับส่วนอันดับที่สองของเรือ เวอร์ อะไรนะ วอลันเต้วอลันเต้เออประมาณเนี้ย ฆ่าไปถึงยี่สิบสี่ตัวคือฆ่าโคตรเยอะเลยนะครับอ่ะอันดับต่อมานะครับก็คือ มีผมก็คือแอดโจนะครับแล้วก็โคบี้เหมือนเดิมเลยชื่อเดิมคนที่ได้ เอ็ม วี พี นั่นแหละดึงธงไปสิบสามธงผมกับเขาได้เท่ากันอันนี้คือสกอร์สำหรับ week แรกจบไปแล้วนะครับเอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาคุยถึงกติกามันเป็นการเก็บแต้มนะครับมันไม่เหมือนกับแข่งของไทยก็คือใครแพ้แล้วแพ้เลยไม่นะอันนี้คือเป็นการเก็บแต้มเรื่อยๆถ้าใครชนะก็คือจะได้แต้ม เป็นแบบนั้นนะครับก็คืออันนี้สัปดาห์แรกจบไปแล้วผมเล่นกับเรือ X-World นะแล้วก็อันนี้เป็นในส่วนของสัปดาห์ที่สองที่กำลังจะทำการแข่งในสัปดาห์หน้า ตารางเป็นดังนี้เลยนะครับส่วนทีมที่ผมแข่งก็คือซ้ายบนสุดอะเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะผมไม่รู้ว่าอ่านชื่อผิดป่ะนะ ซาซาเซเซไคใช่ไหมเซไคซาซาไก อันละเออประมาณนี้แหละถ้าเรียกผิดขอโทษด้วยนะครับก็อันเนี้ยที่ผมจะต้องแข่งส่วน X-World ที่แพ้ไปแล้วก็อยู่อันที่สองเห็นป่ะ ไปแข่งกับทีมโซโซไซตี้ก็เป็นบางไทยกันซะงั้นอ่าเป็นประมาณนั้นนั่นเองอันนี้คืออยากให้เข้าใจกฎมันเป็นตามนี้นะครับแล้วก็เนี่ยแข่งเก็บแต้มไปใครได้แต้มมากสุดคนนั้นก็ชนะไปอ่ะอันนี้ก็คือในการแข่งสัปดาห์หน้านะครับแต่ คือผมอาจจะไม่ได้ไลฟ์สดนะครับเพราะผมทำไม่ได้เพราะว่ากลัวเดี๋ยวพาทีมแพ้นะยังไงเดี๋ยวผมจะอัดการแข่งไว้ให้แล้วก็เอามาให้ดูละกันแล้วก็จะอธิบายว่าเออแต่ละเกมมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ส่วนการแข่งในรอบนี้ทำไมผมกล้าอธิบายเพราะว่าการแข่งในรอบนี้ไม่ใช่คนไทย <laughs> ครับเป็นคนต่างประเทศงั้นหมายความว่าถ้ากูพูดแผนตอนนี้พวกมึงฟังไม่ออกยกเว้นว่าพวกมึงจะใช้แปลภาษา <laughs> ครับเออผมเลยกล้ามาบอกเออว่าเออแผนเป็นอย่างนี้นะอย่างนี้อย่างนี้แต่ถามว่าแผนอื่นนะมีอีกไหมมีแต่ทีเนี้ยต้องดูว่าอีกฝ่ายอะเล่น line up กันแบบไหน ผมก็จะดักตัวละครมาแก้ line up นั้น เออคือถ้ารู้ก่อนเดี๋ยวผมแก้ถ้ารู้เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะแก้การเล่นก็เป็นประมาณนี้นะฮะอันนี้ก็หวังว่าน่าจะเป็นคำตอบครบๆเนาะเดี๋ยวขอจบคลิปก่อนที่จะจบคลิปนะครับก็อยากจะบอกว่าผมไม่ได้ต้องการที่จะมาอวดว่าชนะหรือแพ้สมมุติว่าถ้าสัปดาห์หน้าแพ้ผมก็จะลง ไม่เกี่ยวกับแพ้หรือชนะแต่จุดประสงค์ต้องการที่สุดคือเล่นเกมนี้คุณต้องดูว่า คือเกมมันเป็นแนวคล้ายๆแนว อาร์ โอ วี อ่ะตัวละครนี้แพ้ตัวนี้อันนี้แพ้ตัวนี้เออการเล่นมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ต้องการอธิบายแค่นั้นอันนี้คือจุดประสงค์นะไม่มีการอวดอะไรใดๆทั้งสิ้นนะบอกก่อนไม่ไม่ได้มีเจตนานั้นนะครับก็หวังว่าน่าจะได้ประโยชน์สำหรับคนที่เล่นเนาะแล้วก็ถ้าใครสร้างเรือมาจะทำการเล่นก็เอา ที่ผมแนวในที่ผมไปใช้ได้เลยนะไม่มีปัญหานะเออหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนเนาะ